เห็นความเป็นทีมอะค่ะชัดเจนสมาชิกแต่ละแปลงอ่ะให้รับผิดชอบแปลงของตัวเอง
ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนความคิดจากเดิมที่ว่าปลูกและขายก็เปลี่ยนมาเพาะกล้าพันธุ์ให้ทางกลุ่มสมาชิกเนี่ยมาเอาไปปลูกต่อได้
อันนี้ก็ทำประโยชน์ให้ชุมชนได้เยอะนะครับ ให้มีรายได้ก็คือการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้เพื่อให้ พึ่งตนเองได้นะครับ
แต่ก่อนนั้นเรามีการปลูกผักกลุ่มเดิมอยู่แล้วนะครับพอดีพอปีหกหนึ่งนะครับเรา ได้มีโครงการขุด แก้มลิงหนองตะมุมนะ มูลดินที่ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมาถมที่ซึ่งแต่ก่อนตรงนี้เป็นที่ลุ่มต่ำนะครับทำอะไรไม่ได้เป็นป่ารกร้าง พอดีกับมีโครงการของเกษตรจังหวัดนะครับซึ่งลงมาที่เกษตรอำเภอและก็เกษตรตำบลเป็นคนบริหารจัดการนะเรียกว่าโครงการเสริมสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรรายย่อยนะครับ ซึ่งของเราก็ได้เขียนโครงการขอและก็ได้งบมาดำเนินการ จัดรูปแบบแปลงนะครับแล้วก็ทำหอเก็บน้ำแล้วก็เดินท่อกระจายน้ำในแปลงจัดสรร ให้กลุ่มสมาชิก แรกเริ่มก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสองรายนะครับ ปัญหาตั้งแต่แรกเริ่มเลยก็คือ ดินที่เราจะมาทำการปลูกนั้นเป็นดินที่คุณภาพไม่ดีนะครับซึ่งเป็นดินที่ขุดจากหนองน้ำขึ้นมาสมาชิก บางรายก็ไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจเรื่องการปลูกไม่เข้าใจเรื่องการปรุงดินแมลงศัตรูพืช นะครับเรื่องฝนฟ้าก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับแต่เราก็มาปรับปรุงมาพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องการตลาดแต่ก่อนนั้นเราต่างคนต่างปลูก แล้วก็ต่างคนต่างขายซึ่งมันไม่เป็นระบบนะครับบางคน เวลาปลูกมากมันก็ขายยากแย่งกันขายบางคนบางช่วงปลูกน้อยไม่มีผัก เราก็ขาดขาดผักที่จะไปขายนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาของเราเหมือนกัน
ในส่วนของโครงการที่เข้ามาก็จะจะเข้ามาช่วยในเรื่องของ อ่าให้สมาชิกได้ลดต้นทุนอย่างเช่นใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นให้มากขึ้น ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เป็นปัจจัยพื้นฐานการผลิตก็อย่างเช่นการทำปุ๋ยหมักทำสารไล่แมลงที่เป็นสารชีวพันธุ์ การปรับใช้วิธีการผลิตแบบใหม่ๆเข้ามา เพื่อแก้ไขปัญหาเดิมๆ เอ่อที่ที่เราพบเจอมา
เริ่มต้นแรกๆเนาะเราก็ทำ ตีเอาไม้เศษที่เรามีแถวนี่แหละ มาก็ตีใส่สแลนแล้วก็ใส่กิ่งไม้ใบไม้ใช่ไหมครับนี่ มีผักตบเพื่ออะไรก็ใส่เดือนเดือนกว่าแล้วมันจะยุ่ยอย่างนี้นะครับ ทั้งปุ๋ยทั้งใบไม้ทั้งอะไรมามาร่วมกันเลยครับ จะเป็นแบบนี้แล้วลงปลูกได้เลยครับอันนี้ปลูกได้ประมาณ เดือนกว่าแล้วครับนี่เก็บขายส่งทุกวันครับ
แตกต่างกันมากแต่ก่อนคือปลูกยากที่สุดเลยครับแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากเพราะว่าเอาใบไม้อะไรมาใส่ครับ เอาใบไม้อะไรมาใส่หลายอย่างก็เลยเลยมันดีขึ้นดูครับนี่สวยงามมากเลยครับ
ค่ะความความรู้ที่เราได้มาปรับใช้ในแปลงก็คือส่วนหนึ่งคือ ชวนสมาชิกเนี่ยค่ะไปดูงานของกลุ่มศูนย์เก้าดี ว่าการบริหารจัดการสมาชิกของเขาการบริหารจัดการของกลุ่มเขาทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้รับความรู้เพิ่มแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจากหน่วยงานเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดก็ศูนย์วิจัยอะค่ะที่ได้เข้ามาเสริมในเรื่องของการทำแพคเกจจิ้งแล้วก็ในเรื่องของตลาดด้วยค่ะ
ผมก็ได้ไปดูงานที่ศูนย์เก้าดี ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนความคิด จากเดิมที่ว่าปลูกและขาย ก็เปลี่ยนมาก็คือเป็นการเพาะกล้าพันธุ์ ให้ทางกลุ่มสมาชิกเนี่ยได้มาเอาไปปลูกต่อได้ ข้อดีก็คือหนึ่งเกษตรกรเนี่ย ไม่ต้องไปหาซื้อพันธุ์จากด้านนอกมา เราสามารถที่จะเก็บเม็ด พันธุ์ของเราเองได้ แล้วก็เพาะ ของเราเองได้ครับ
ปัจจัยความสำเร็จของของกลุ่มเราก็คือว่าความเป็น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 ทีมค่ะชัดเจนสมาชิกแต่ละแปลงอ่ะให้รับผิดชอบแปลงของตัวเองแล้วก็เรามีการจัดเก็บค่าน้ำคือแปลงของใครแปลงของคนนั้นค่าจัดเก็บเนี่ยเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงมิเตอร์
น้ำชุมชนก็คือว่ามันมีข้อคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า เก็บน้ำให้ได้ใช้น้ำไม่เป็นนะครับใช้น้ำไม่เป็นมันก็นำไปสู่เรื่องของการ บริหารการจัดการเรื่องน้ำเพื่อให้เป็นประโยชน์ก็มาเรื่องการปลูกพืชนะครับ คือน้ำเราไม่ขาดการปลูกพืชมันก็มีทั้งแปลงรวมมีทั้งแปลงเดี่ยวที่ในหมู่บ้าน อันนี้ก็ทำประโยชน์ให้ชุมชนได้เยอะนะครับให้มีรายได้ก็คือการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพื่อให้ พึ่งตนเองได้นะครับ
กลไกการจัดการของกลุ่มในเรื่องของการผลิตเนี่ยเราก็จะมาวางแผนในเรื่องของตารางผลิตนะคะ ว่าเดิมสมาชิกแต่ละคนมีใครบ้างผลิตตัวไหนบ้างที่จะออกสู่ตลาดนะคะแล้วก็ลูกค้าเราที่ต้องการผลผลิตตัวไหนอยู่เราก็จะวางตารางให้สมาชิกในแปลงค่ะได้ได้ผลิตตามนั้นส่วนชนิดของผักอื่นๆเราก็จะดูตามลักษณะการตลาดความต้องการในการตลาดในช่วงนั้นเป็นอย่างเช่นฤดูหนาวเนี่ยผักชนิดไหนที่ได้รับความนิยมอยู่อย่างเช่นพวกผักชนิดใหม่ๆที่แปลงไม่เคยปลูกค่ะอันนี้เราก็จะนำมาให้สมาชิกได้ทดลองปลูกแล้วตัวผู้นำทีมก็จะทดลองปลูกไปด้วยเราจะไม่ไม่ไม่ปลูกในปริมาณที่มากก็จะสลับกันไปให้มีปริมาณที่ได้จำหน่ายในตลาดนะคะ ตลาดของเราคือปกติแล้วก็จะจำหน่ายในตลาดในตำบล แล้วก็ตลาดนอกตำบลส่วนหนึ่ง ตลาดในตำบลก็จะปลูกแล้วก็จำหน่ายให้กับชาวบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะจำหน่ายที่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 แปลงเป็นเป็นเป็นหลัก วัดก็จะมีเอาไปจำหน่ายบ้าง หรือว่าจะส่งต่อให้พ่อค้าแม่ค้าที่ไปจำหน่ายตลาดวันพระค่ะ จะเป็นวันพระใหญ่เขาพ่อค้าแม่ค้าก็จะเอาผักไปจำหน่ายเองอย่างเงี้ยค่ะ รับต่อจากเราไป นอกตำบลก็จะเป็นตลาดในตัวเมืองนะคะ ก็จะเป็นตลาดเขียว ตลาดกรีนมอล ตลาดโคกหนองนา จะเป็นพวกตลาดใหม่ๆนะคะ ที่ที่ทางหน่วยงานราชการเขาส่งเสริมเข้ามา แล้วก็จะมีตลาดโลตัสก็จะเป็นหน่วยงานราชการที่ส่งเสริมเข้ามาเหมือนกันนะคะ เขาก็จะมีเชิญชวนพวกเราในในสมาชิกในในแปลงเนี่ยค่ะ เข้าเข้าไปจำหน่าย
ส่วนเกี่ยวกับงานวิจัย ก็คืองานวิจัยเนี่ยมีผลในเรื่องของการกระตุ้น ในเรื่องของระบบการผลิต โดยใช้ความรู้ดั้งเดิมบวกกับความรู้ใหม่นะครับในเรื่องของการมุ่งไปสู่เรื่องอาหารปลอดภัยก็คือหนึ่งเราผลิตอาหารอินทรีย์นะครับไม่มีเคมี ก็คือปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ปลอดภัยในทั้งผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผลิต อันนี้งานวิจัยนะครับโดยใช้บนฐานข้อมูลคือเราเก็บฐานข้อมูลว่า เรามีรายได้เท่าไหร่ แล้วก็ต่อเฉลี่ยก่อนดำเนินการหลังดำเนินการ มีผลอย่างไรเช่นผักแต่ละเดือนแต่ละปีเราจะปลูกอะไรให้เหมาะสมกับบรรยากาศซึ่งทุกวันอากาศมันจะเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นอากาศเปลี่ยนแปลงก็มีผลกระทบกับการผลิตเหมือนกันดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเอาองค์ความรู้เดิม บวกกับองค์ความรู้ใหม่มาทำงานในเรื่องของ ในระบบการผลิต เพื่อที่จะให้ความเหมาะสมกับพื้นที่นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่จะช่วย กระตุ้นในการผลิตของชุมชนนะครับ